รีวิวเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกสาม นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ สเต็ปเครื่องเป็น ห้าเจ็ด ไม่ชักคาบูเอ็นโปรนะครับ ตามรายงานเจ้าของเก่านะครับ อ่า มีไล่น็อตทองมาบ้างนะครับ หัวเครื่องเอี่ยมๆนะครับ สายไม้ขาดนะ ฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องดีนะครับ เงียบนะ ไม่ควันนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ทีเดียวติดนะ เดินเบาปกตินะครับ อ่า สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะ